บาดนี้ใกล้สิฮอดปีใหม่มาแล้วขออวยพรปีใหม่ให้พี่น้องชาวอำเภอชาติการพิษณุโลก เป็นลำลองฟังบาดนี้ ขอฝากเป็นก่อนลำลองเย้าอวยพรปีใหม่ใกล้ปีใหม่สมฮอดเด้อเนาะ โอ้ย พันว่าลมเอ่ยลมลมหนาวมาถึงแล้วเดือนธันวา ใกล้สิฮอดปีใหม่เนียน เหลือบัดนี้คุณพ่อฉลาดน้อยสิขออวยพรใจให้พี่น้องเอ้ยปีนี้ ให้อยู่ดีมีแห่งสุขสุคนเด้อไอ้น้อย โอ้ย ลานะ ลำทำนองอุบล เหลือบัดนี้ในวาระดิถีปีใหม่นี้ปอฉลาดบ่มียังมีแต่สอของสอส่งฟันนังมาอ่านให้มาบนบัดเอิญดวงพระพรดอกทั้งสี่อำนาจคุณภาษีจะมาปกซอยปองสนองให้อยู่เจริญขั้นแม่นปีไม่แล้วแก้วลังดอกลุงมือเด้อพี่น้องให้ดินทองได้เหลืองสีหงเฮืองเมืองฟ้า สมเด็จองค์ของข้าขอได้ช่างลังจานให้ของตุ่มหุ่มทีสมเด็จองค์บารมีสมเด็จองค์อยู่เก่าอย่ามีโศมันบนมองศาสนาพี่น้อง ให้ขึ้นซื้อดอกหรือเสียงเสียเหลืองเรื่องของไทยคู่สุองค์ให้ของดีขอให้คำสอนสีหบท้องเจ้าหงเมื่อเดินผู้อยู่กรุงอยู่บาดอ่านข่าวมันป้าดอนขออย่ามีเรื่องฮอนปีไม่สิมาหามอันราคาและวัดไอ้สิห่างไกลไหลลางให้มีสุขสมสร้างปัญญาอย่าตกต่ำเด้อคำเด้อ พอฉลาดหมอลำสิมาขอส่งตอนพรให้คู่สุคน ล้มเอ่ยล้ม ล้มเอ่ยล้ม ล้มเอ่ยล้มล้มปัดมาแต่ตั้งกำเฉียงเหนือตะวันออกพัดเอาหมอกเด้อสัวสานี้เป็นให้ห่างไกลผู้นายตุ้มเพบานคือดังมาโนหมายทั้งนายสิบไปเปียต้องจะให้กลายเป็นลอยกลับถึงคุณคู่น้อยกลายเป็นผู้ใหญ่ผู้เป็นใหญ่ก็ขยายไกลขันมันลันถอยผู้น้องน้อยน้อยสอบแข่งเลี้ยนดีผู้มีหนาเคยดำยาสิมีฝนแรงมีส่วนแต่งส่วนมอนส่วนมอนให้เจ้า มอน ทั้งปีใหม่ยาสิหอนี่สอนกันดอกกองใบ มีงัวควายขอให้จะได้เอาลูกแม่มาเสริมสาธุ
สาธุ
สาธุเด้อ ขอไม่แนวเสริมสิกว่าเดิมปีแล้วให้เงินคำกับแก้วไหลมารักใส่ใจ ให้พี่น้องพิษณุโลกให้พี่น้องชาวอำเภอชาติการเฮามีหลายมีกว่าปีเก่าพุ่นบ่ายใส่ยายลงพวกคุณพาคุณแม่อำเภอชาติการเฮาเอ้ยทุกคนขอให้พุ่งขึ้นสู่ความดีขอให้มีความหวังดังมาโนหมายไว้ดังมาโนหมายไว้เถิม ให้คือมาละไม่หอมไก่เท่าทั่ว ย่อมาใส่เหนือหัวปีใหม่มาไก่หอดแล้วคือพรแก้ว ลาดส่งไป โอ้ย โอ้ย โอ้
สดๆค่ะ
สาธุเด้อ
เป็นกำลังใจผู้สูงวัยเด้อค่ะเด้อ
ปีใหม่ ใกล้สิมาฮอดปีเก่าก็อีกบ่กี่ นี่ละอีก30มื้อเนี่ยก็สิหมดไป เนาะ ก็สิให้พี่น้อง ทุกคนเด้อให้มีแต่สุขภาพ ลำอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคน ให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง คิดจะกิน ปลาล่าแซ่บๆกับปลาล่าแม่คุณเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นลำลอง บาดนี้